สวัสดีครับ รายการสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ มาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามเวลาประเทศไทย แต่ยังเป็นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์ในสหรัฐนะครับ ก็เลยใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับวันนะครับ แล้ววันนี้ครับมีผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาร่วมกันดำเนินรายการนะครับ หัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ครับ ทรัมป์ต้องการเจรจาลดนิวเคลียร์กับรัสเซียและจีนหวังประหยัดงบอาวุธ และเซเลนสกี้ไม่ยอมหารือไม่ยอมรับการหารือทรัมป์และปูติน ถ้าไม่มียูเครนร่วมด้วยนะครับ เปิดแผนหลอกเหยื่อผ่านคริปโตเมื่อเงินจากการโกงพุ่งสู่สถิติใหม่ ช่วงหลังของรายการนะครับเรามีอัปเดตเหตุการณ์ไฟไหม้วัดไทยในนิวยอร์กที่ผ่านมาในสัปดาห์นี้มีรายละเอียดผู้เสียชีวิตครับ และเตือนภัยสแกมเมอร์หลอกลวงรักคนเหงาช่วงวันวาเลนไทน์ นักวิทย์ตรวจพบอนุภาคผีในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนรายละเอียดเป็นอย่างไรเราจะนำเสนอนะครับ และช่วงท้ายรายการเราจะปิดจบด้วยเรื่องราวของผู้รอดชีวิตหลังถูกวาฬหลังค่อมงับเข้าปาก แล้วก็งับไปทั้งคนพายเรือแล้วก็เรือคายักของเขาเหตุการณ์เกิดที่ชิลีทั้งหมดในรายการสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ วันนี้ครับครับข่าวแรกนะครับเป็นเรื่องของการเจรจาด้านนิวเคลียร์นะครับโดยประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์นั้นกล่าวว่าเขานั้นต้องการเริ่มการเจรจากับรัสเซียและจีนเพื่อการควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ผู้นำสหรัฐบอกด้วยว่าในที่สุดแล้วนั้นอยากจะให้ทั้งสามประเทศตกลงกันได้ที่จะลดงบประมาณมหาศาลด้านกลาโหมครึ่งหนึ่งนะครับประธานาธิบดีทรัมป์กล่าวถึงเรื่องนี้กับผู้สื่อข่าวที่ห้องทำงานในทำเนียบขาววันพฤหัสบดีขณะเดียวกันก็แสดงความเสียดายที่งบประมาณหลายแสนล้านดอลลาร์ถูกใช้ไปเพื่อการป้องปรามด้านนิวเคลียร์ครับเขาหวังที่จะให้ประเทศคู่แข่งของสหรัฐทั้งสองเห็นด้วยที่จะลดงบประมาณด้านนี้
There's no reason for us to be building brand new nuclear weapons. We already have so many you could destroy the world fifty times over, a hundred times over. And here we are building new nuclear weapons, and they're building nuclear weapons, and China's building
ผู้นำสหรัฐกล่าว ว่าไม่มีเหตุผลสำหรับ เราที่จะสร้าง อาวุธนิวเคลียร์ขึ้นมาใหม่
nuclear weapons.
เรามีอยู่แล้วจำนวนมาก คุณสามารถทำลายโลก ห้าสิบ ครั้งหรือ หนึ่งร้อย ครั้งซ้ำๆกัน และนี่เรากำลังสร้างอาวุธนิวเคลียร์ใหม่ และพวกเขาก็สร้างอาวุธนิวเคลียร์เหมือนกัน
We're all spending a lot of money that we could be spending on
นั่นเป็นคำพูด ของผู้นำ สหรัฐนะครับ เขากล่าวเสริมว่าเรากำลังใช้
other things that are actually,
งบประมาณจำนวนมาก
frankly, much more productive.
ซึ่ง เราควรใช้ใน
Hopefully, there'll never be a time when we need those weapons.
เรื่องอื่น จริงๆแล้วและหวังว่าจะทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ
If there's ever a time when we need nuclear weapons like the kind of weapons that we're building and that Russia has and that
ในเวลานี้นะ ครับสหรัฐและรัสเซียมีอาวุธนิวเคลียร์จำนวน มากตั้งแต่ช่วงสงครามเย็น และทรัมป์คาดว่าจีนจะสามารถตามทันเรื่องศักยภาพด้านนี้ในอีก ห้า หรือ หก ปีข้างหน้า ประธานาธิบดีสหรัฐกล่าวว่าเขาหวังที่จะให้เกิดการเจรจาด้านนิวเคลียร์กับจีนและรัสเซีย หลังจากเกิดความคลี่คลายในสถานการณ์ตะวันออกกลางและยูเครนนะครับ ผู้นำสหรัฐบอกด้วยว่าในบรรดาการหารือแรกๆผมนั้นอยากจะหารือกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนและประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซีย เขาอยากจะบอกกับคนเหล่านั้นว่ามาลดงบประมาณด้านทหารกันครึ่งหนึ่ง และโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าคิดว่าสามารถทำได้นะครับ ในสมัยแรกของการเป็นประธานาธิบดีสหรัฐทรัมป์พยายามแต่ไม่สำเร็จในการจัดการเจรจากับจีนเพื่อลดอาวุธนิวเคลียร์ ในตอนนั้นสหรัฐและรัสเซียเจรจากันเพื่อยืดอายุความตกลง New Start อย่างไรก็ตาม รัสเซียนั้นระงับการมีส่วนร่วมในสนธิสัญญาดังกล่าว ตอนที่สหรัฐอยู่ภายใต้ประธานาธิบดีโจไบเดน โดยทั้งสหรัฐและรัสเซียดำเนินงานต่อโครงการนิวเคลียร์ของตนอย่างต่อเนื่อง เพื่อต่ออายุการใช้งานของนิวเคลียร์หรือสร้างอาวุธใหม่มาทดแทนอาวุธชนิดนี้จากยุคสงครามเย็นครับ
ครับข่าวต่อไปเป็นเรื่องราวของประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนนะครับที่กล่าวว่าจะไม่ยอมรับข้อตกลงใดๆจากการหารือทวิภาคีระหว่างผู้นำสหรัฐและรัสเซียเพื่อยุติสงครามในยูเครนหากรัฐบาลกรุงเคียฟไม่มีส่วนร่วมในการพูดคุยครับ เซเลนสกี้กล่าววันพฤหัสบดีขณะเยือนโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ก่อนไปร่วมประชุมเวทีความมั่นคงมิวนิกในประเทศเยอรมนีว่า เราในฐานะประเทศเอกราชจะไม่สามารถยอมรับข้อตกลงใดๆโดยที่ไม่มีเรา และที่นครมิวนิกผู้นำยูเครนพบกับรองประธานาธิบดีสหรัฐเจดีแวนส์และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐมาโครูบิโอตามกำหนดการในวันศุกร์นะครับ และในการพบกันของรองประธานาธิบดีสหรัฐและผู้นำรัฐบาลกรุงเคียฟนั้นเซเลนสกี้กล่าวว่ายูเครนต้องการการการันตีความปลอดภัยก่อนเจรจากับรัสเซียทางด้านแวนส์ก็กล่าวว่ารัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นมุ่งมั่นตั้งใจในการสร้างสันติภาพที่ยาวนานระหว่างยูเครนและรัสเซีย ทั้งนี้ก่อนนั่งโต๊ะหารือเซเลนสกี้กล่าวว่าตัวเขานั้นจะยอมนั่งหารือกับวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำแห่งรัสเซียแบบซึ่งหน้าก็ต่อเมื่อเขาได้หารือแผนการกับทรัมป์แล้ว เมื่อวันพุธครับทรัมป์ได้พูดคุยกับปูตินทางโทรศัพท์โดยทั้งสองเห็นชอบว่าควรเริ่มเจรจายุติสงครามในยูเครนโดยทันทีและทรัมป์ยังเสนอให้มีประชุมสุดยอดระหว่างกรุงมอสโกและกรุงวอชิงตันที่ซาอุดิอาระเบีย ในวันเดียวกันดังกล่าวทรัมป์ได้คุยกับเซเลนสกี้และบอกเล่าถึงการพูดคุยกับปูติน โดยผู้นำยูเครนระบุว่าได้มีการพูดคุยกันในหลายแง่มุม ทั้งการทูต การทหาร เศรษฐกิจ และประธานาธิบดีทรัมป์ให้ข้อมูลว่าปูตินนั้นพูดกับเขาว่าอะไรบ้าง ผู้นำยูเครนกล่าวเสริมด้วยครับว่าไม่ได้คุยกับทรัมป์เรื่องการเข้าเป็นสมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ของยูเครน ซึ่งทราบอยู่แล้วว่าสหรัฐนั้นไม่ได้เห็นด้วยกับแนวคิดดังกล่าว ทั้งนี้นาโต้ระบุว่ายังมีเจตนารมณ์นำยูเครนเข้าเป็นสมาชิกภาพแต่ไม่ใช่ในช่วงที่ยังสู้รบกับรัสเซีย และเมื่อวันพฤหัสบดีเซเลนสกี้กล่าวกับนายกรัฐมนตรีโปแลนด์โดนัลด์ทัสก์ว่าการเจรจาใดๆกับปูตินนั้นจะไม่สามารถเริ่มต้นขึ้นได้หากยังขาดท่าทีร่วมกันระหว่างยูเครน ยุโรปและสหรัฐ และการทำให้รัฐบาลกรุงเคียฟเข้มแข็งและปลอดภัยเสียก่อน นี้ทรัมป์โพสต์ในแพลตฟอร์ม Truth Social ในวันเดียวกันครับกล่าวว่ามีการพูดคุยที่ยอดเยี่ยมกับรัสเซียและยูเครนเมื่อวันพุธ มีความเป็นไปได้อย่างดีทีเดียวถึงการหยุดสงครามที่เลวร้ายและนองเลือดมาก การหารือระหว่างทรัมป์และปูตินนั้นมีขึ้นหลังรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐพีทเฮกเซตบอกต่อที่ประชุมสมาชิกนาโตในวันพุธว่าต้องการเห็นยูเครนที่มีอธิปไตยและเจริญรุ่งเรือง แต่การทำให้ยูเครนมีเขตแดนเหมือนก่อนปี สองพันสิบสี่ นั้นเป็นเป้าหมายที่เป็นไปไม่ได้จริง และการจะทำเช่นนั้นมีแต่จะทำให้สงครามนั้นลากยาวออกไป ปัจจุบันรัสเซียควบคุมพื้นที่ราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยูเครนรวมถึงพื้นที่คาบสมุทรไครเมียที่บุกยึดจากยูเครนเมื่อปี สองพันสิบสี่ และสืบเนื่องจากการพูดคุยกันระหว่างทรัมป์และปูตินนั้นโฆษกของรัฐบาลเครมลินดิมิทรีเพสคอฟกล่าวว่าพึงพอใจกับท่าทีของรัฐบาลวอชิงตันชุดปัจจุบัน ขณะที่ดิมิทรีเมดเวเดฟรองประธานสภาความมั่นคงแห่งรัสเซียระบุในแถลงการณ์ออนไลน์ว่าประธานาธิบดีรัสเซียและสหรัฐได้คุยกันในที่สุดนี่คือสิ่งที่สำคัญมากครับคุณรัตพลครับ
ครับข่าวต่อมานะครับเป็นเรื่องราวที่อยู่ในบทสนทนาทางสังคมก็คือเรื่องของการหลอกลวงแก๊งโดยแก๊งต้มตุ๋นหรือว่าสแกมเมอร์ต่างๆนะครับและการเชื่อมต่อการหลอกลวงกับเทคโนโลยีสมัยใหม่นั้นก็มีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยมีบริษัทที่ทำสถิติคุณผู้ชมเรื่องของปริมาณนะครับการถูกหลอกลวงแล้วก็จำนวนเงินรายได้นะครับมูลค่าของเงินที่ถูกหลอกลวงผ่านคริปโตเคอเรนซีเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องใหม่แล้วก็เป็นสถิติที่น่าสนใจครับบริษัทวิเคราะห์ข้อมูลบล็อกเชนนะครับ
ครับ
Chainalysis เปิดเผยว่าการฉ้อโกงผ่านช่องทางเงินคริปโตน่าจะเพิ่มขึ้นสู่สถิติใหม่เมื่อปีที่แล้วส่วนหนึ่งเป็นเพราะขบวนการต้มตุ๋นที่แพร่หลายมากขึ้นและมีการใช้ระบบปัญญาประดิษฐ์เข้ามาช่วยมากขึ้นด้วยนะครับรายได้ครับคุณผู้ชมจากการหลอกลวงที่มิจฉาชีพพยายามเข้ามาทำความรู้จักเหยื่อและหว่านล้อมให้ตกหลุมพราง เพิ่มขึ้นนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อปีที่แล้วจากปีก่อนหน้าตามข้อมูลของ Chainalysis ที่เปิดเผยการวิเคราะห์ออกมาในวันพฤหัสบดีนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ รายได้จากการหลอกลวงผ่านเงินดิจิทัลมีมูลค่าอย่างน้อย เก้าพันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์ หรือกว่า สามแสนสามหมื่น ล้านบาท แล้วก็อาจจะสูงถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมถูกเปิดเผยออกมาอ้างอิงจากรายงานฉบับนี้นะครับ บริษัท Chainalysis ระบอกด้วยนะครับว่าการฉ้อโกงเงินคริปโตและการหลอกลวงโดยมิจฉาชีพยังคงเติบโตในความแยบยลอีกด้วยคุณผู้ชม รายงานระบุว่าการใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เข้ามาช่วยทำให้ผู้กระทำผิดทำงานได้ง่ายขึ้นด้วยต้นทุนที่ถูกลงครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยีนี้สามารถทำให้มิจฉาชีพขยายปฏิบัติการในวงกว้างมากขึ้นหลายเท่าทวีคูณ Chainalysis ซึ่งเก็บข้อมูลสาธารณะผ่านระบบบล็อกเชนเพื่อระบุรายได้ของธุรกรรมจากการต้มตุ๋นกล่าวว่าการฉ้อโกงผ่านเงินคริปโตโดยเฉลี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ราคาเงินดิจิตอลคุณผู้ชม โดยเฉพาะบิตคอยน์ทะยานสูงขึ้นในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา เพราะว่านักลงทุนนั้นหวังที่จะโกยกำไร และก็คนสนใจเทคโนโลยีบล็อกเชนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับและการลงทุนในรูปแบบนี้ก็ยิ่งคึกคักครับ เมื่อโดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเป็นประธานาธิบดีสหรัฐสมัยที่สอง โดยนักลงทุนหวังครับว่าจากนี้กฎระเบียบจะเอื้ออำนวยต่อเงินดิจิทัลยิ่งขึ้นนะครับ มารู้จักรูปแบบของการโกงผ่านคริปโตเคอเรนซีกันครับ รูปแบบหนึ่งของการฉ้อโกงนั้นเรียกว่า crypto drainer นะครับที่มิจฉาชีพเสนอโครงการบล็อกเชนแล้วก็เข้าไปควบคุม ดิจิ t a ลวอลเล็ตของคุณนะครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีวิธีการหลอกเหยื่อให้ร่วมลงทุนที่เสนอผลตอบแทนสูงตามข้อมูลของ Chainalysis อันนี้ก็เหมือนเป็นเรียกว่าเป็นกลอุบายคลาสสิกเลยนะครับว่าเชิญมาลงทุนเพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่มากกว่าการลงทุนแบบปกติ
ครับ
อีกอันหนึ่งนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยคือการฉ้อโกงที่เรียกว่าตู้ เอ ที เอ็ม เงินคริปโตคุณผู้ชม ซึ่งก็คือการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าพนักงานดูแลลูกค้า แล้วก็จะหว่านล้อมให้เหยื่อนั้นนำเงินสดมาฝากที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ เมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้วครับ มิจฉาชีพประเภท crypto drainer อ้างว่าเป็นคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.สหรัฐ และจากนั้นก็หลอกครอบครองดิจิทัลวอลเล็ตของเหยื่อ หลังจากที่ Account ของกลต.สหรัฐนั้นที่อยู่บนแพลตฟอร์ม X ถูกเจาะล้วงข้อมูลนั่นเองครับ
แหมที่ผ่านมานี่ผมเคยได้ยินแต่การหลอกลวงไปลงทุนในโครงการคริปโตที่อาจจะไม่มีอยู่จริงนะครับ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้นี่มีการเข้าขโมยควบคุมคริปโตวอลเล็ตของจริงเลยนะครับ
ใช่ แล้วก็ ถ้าแบบคลาสสิกจริงๆนี่ต้องเป็นพวกจดหมายลูกโซ่ที่แนะนำการลงทุนในเหมืองทองนะครับ หรือไม่ก็
อือฮึ
ขุดเจาะน้ำมันตอนนี้เนี่ยไปไกลกว่านั้นเยอะมากนะครับเอาละครับนั่นก็เป็นช่วงแรกของรายการสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ นะครับเราจะมาดูความเคลื่อนไหวของตลาดก่อนเบรกสั้นๆกันครับวันนี้เมื่อตลาดหุ้นที่นครนิวยอร์กปิดทำการดัชนีสำคัญสำคัญมีทั้งบวกและลบนะครับดาวโจนส์ติดลบ
ครับ
หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดสามห้า ปิดที่ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบหกจุดศูนย์แปด เอส แอนด์ พี แทบไม่เปลี่ยนนะครับลบ ศูนย์จุดสี่สี่ เท่านั้นนะครับอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยสิบสี่จุดหกสาม แต่ว่า NASDAQ เพิ่มขึ้น แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม อยู่ที่ สองหมื่น กับอีก ยี่สิบหกจุดเจ็ดเจ็ด ครับราคาทองคำลดลง หนึ่งจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบหก ดอลลาร์กับอีก สามสิบ เซนต์ต่อออนซ์และอัตราแลกเปลี่ยนครับ หนึ่ง ดอลลาร์แลกได้ สามสิบสาม บาทกับอีก เจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ อ่าข่าวต่อมาคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
ติดตามมาตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์นะครับเป็นเรื่องของเหตุไฟไหม้ที่ The Bronx ซึ่งเป็นย่านในนิวยอร์กนะครับตอนนี้เนี่ยมีรายละเอียดเพิ่มเติมใช่ไหมคุณเยี่ยมยุทธ
ครับเมื่อวันพุธที่ผ่านมานี้ก็เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ที่วัดอุษาพุทธยารามในย่านบรอนซ์นะครับมีผู้เสียชีวิตสองรายและมีรายหนึ่งที่ยังระบุตัวตนไม่ได้เมื่อวันพุธแต่ในวันนี้นั้นทางการไทยรายงานชื่อของผู้เสียชีวิตครบแล้วและมีการดำเนินการช่วยเหลือเบื้องต้นไปเรียบร้อยครับ เมื่อวันพฤหัสบดีตามเวลาท้องถิ่นทางเพจ Facebook วัดอุษาพุทธยารามเปิดเผยความคืบหน้าหลังวัดประสบเหตุเพลิงไหม้ในเช้าวันพุธที่ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตสองรายและมีพระสงฆ์รูปหนึ่งต้องเข้ารับการรักษาพยาบาลครับ ทางวัดระบุว่าตัวแทนบริษัทประกันภัยและตัวแทนของวัดได้เข้าตรวจสภาพและประเมินสถานที่แล้วโดยมีการเคลื่อนย้ายสิ่งของที่จำเป็นไปยังวัดวชิรธรรมปทีปในนครนิวยอร์กซึ่งให้ความอนุเคราะห์พระสงฆ์ที่ได้รับผลกระทบได้ไปจำวัดที่นั่น สำหรับผู้เสียชีวิตสองรายล่าสุดมีการยืนยันรายชื่อนะครับได้แก่พระมหาดิเรกชมพูนิตและนายธนพัฒน์ชนรัตน์อ้างอิงตามแถลงการของสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงวอชิงตันเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ทางด้านคุณสมใจตะเภาพงศ์กงสุลใหญ่ณนครนิวยอร์กให้ข้อมูลกับ VOA Thai ว่าได้ประสานกับทั้งทางการนครนิวยอร์กและสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐแล้วรวมถึงได้ให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ผู้รอดชีวิตในส่วนของเอกสารสำคัญครับ
เราก็ช่วยดูว่าจะต้องทำเอกสารเดินทางหรืออะไรใหม่ไหมหรืออะไรต่างๆที่เป็นของส่วนตัว ซึ่งตอนนี้ก็มีติดต่อมาแล้วนะคะ ว่าขอให้ทำหนังสือเดินทางให้ใหม่ เพราะว่าเกิดประสบจากเหตุเพลิงไหม้ แล้วก็บางบางคนก็เอ่อหนังสือเดินทางในนั้นมีวีซ่าอยู่ เราก็แนะนำว่าต้องทำเนินงานยังไงต่อไปเกี่ยวกับเรื่องการตรวจลงตรานะคะ
กงสุลใหญ่ณนครนิวยอร์กกล่าวเพิ่มเติมว่าสถานกงสุลสามารถติดต่อกับญาติของผู้เสียชีวิตทั้งสองได้แล้ว โดยทางสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐนั้นกำลังพิจารณาเรื่องการเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมแก่พระมหาดิเรก ส่วนกรณีของคุณธนพัฒน์นั้นสถานกงสุลได้แจ้งให้พี่สาวที่อยู่ที่ไทยไปติดต่อที่กองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศในวันจันทร์เพื่อดำเนินการตามกระบวนการและทางสถานกงสุลจะดำเนินการต่อตามคำสั่งหลังจากนั้นครับ กงสุลใหญ่ณนครนิวยอร์กกล่าวเพิ่มเติมด้วยว่าขณะไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุในวันศุกร์นี้ได้พบว่ามีผู้แทนสำนักงานนายกเทศมนตรีนครนิวยอร์กนำผู้นำศาสนาต่างๆและตำรวจเขต สี่สิบหก มาร่วมยืนไว้อาลัยที่จุดเกิดเหตุและยังได้รับแจ้งด้วยครับว่าหากต้องการความช่วยเหลือนั้นทางนั้นก็ยินดีที่จะให้การสนับสนุน ทางด้านสถานทูตไทยประจำกรุงวอชิงตันแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อผู้เสียชีวิตผ่านแถลงการณ์รวมถึงส่งกำลังใจไปยังคณะสงฆ์และศิษยานุศิษย์ของวัดทุกรูปและทุกคนให้มีกำลังกายและใจในการฟื้นฟูวัดให้กลับคืนสู่สภาพเดิมโดยเร็วครับคุณรัตพลครับ
ครับแน่นอนนะครับว่าเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องสั่นสะเทือนนะครับของคนไทยในอเมริกาครับและเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับชุมชนไทยในสหรัฐนะครับเรามีรายงานมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับสามารถติดตามเราได้นะครับและตอนนี้นะครับอยากจะชวนมาดูไลฟ์สดของเรานะครับ VOA Thai นะครับทั้งช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็เว็บไซต์ voa thai ดอท คอม นะครับและยังสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมของเราผ่านช่องทางต่างๆทั้ง ไอ จี X นอกจากนั้นแล้วยังมี Spotify VOA Thai ด้วยครับเอาละครับวันนี้มีหลายข่าวที่เป็นเรื่องของการเตือนภัยคุณผู้ชม อันนี้เป็นเตือนภัยผู้บริโภคแล้วก็คือผู้บริโภคความรักนะครับ
ครับ
<laughs> เป็นเรื่องของการหลอกลวงนะครับคนที่อยากจะมีคู่แล้วก็ถือว่าช่วงวันวาเลนไทน์เนี่ยเป็นช่วงที่หลายคนเนี่ยมองหาอยากจะออกเดทนะครับทางบริษัทเทคโนโลยีแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านปัญญาประดิษฐ์ก็ออกโรงเตือนนะครับ ว่าเหล่าสแกมเมอร์นั้นใช้เทคโนโลยี Deepfake นะครับเข้ามาต้มตุ๋นเพื่อให้เหยื่อนั้นหลงรักแล้วก็ลวงเงินตั้งแต่ช่วงฤดูหนาวที่ผ่านมานะครับแล้วก็ยาวนานจนถึงเทศกาลแห่งความรักวันวาเลนไทน์นี่แหละครับบริษัท Meta Platform นะครับเตือนผู้ที่ใช้อินเทอร์เน็ตในวันพุธให้ระวังคนแปลกหน้าบนโลกออนไลน์ใช้เทคโนโลยี Deepfake เพื่อหลอกให้รักแล้วก็หาทางลวงเงินจากกระเป๋าเหยื่อเหล่านี้นะครับ คุณเดวิด อากราโนวิชนะครับผู้อำนวยการฝ่ายนโยบายภัยคุกคามของ Meta เผยกับผู้สื่อข่าวในวันพุธว่าตรวจจับ ทางแอปพลิเคชันของ Meta ได้นะครับซึ่งรวมถึง Instagram แล้วก็ WhatsApp นะครับโดยใช้รูปแบบแล้วก็สัญญาณของนักต้มตุ๋นบนแพลตฟอร์มเหล่านี้นั่นเองนะครับพบว่า Deepfake นะครับเป็นเครื่องมือใหม่ของสแกมเมอร์โดยยกตัวอย่างคดีต้มตุ๋นที่กัมพูชามุ่งเป้าที่คนที่พูดภาษาจีนแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นผ่านแพลตฟอร์มของบริษัทต่างๆที่กล่าวไปนะครับ ทางบริษัทแมตาเสริมครับว่านักวิจัยจาก OpenAI พบว่าขบวนการสแกมเมอร์นั้นใช้ระบบปัญญาประดิษฐ์ของ OpenAI ในการสร้างแล้วก็แปลเนื้อหาเพื่อการต้มตุ๋นคนนะครับ Rachel Tobac ประธานฝ่ายความปลอดภัยของ Social Proof เปิดเผยว่าเหล่านักต้มตุ๋นใช้เทคโนโลยี Generative เอ ไอ มากขึ้นในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาในการปลอมแปลงหน้าตา สุ้มเสียงบนวิดีโอคอลเป็นบุคคลอื่น พร้อมแนะนำให้ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตโปรดระแวงแล้วก็ป้องกันอย่างดีนะครับ เมื่อพบคนแปลกหน้าบนโลกออนไลน์ พยายามเข้ามาผูกสัมพันธ์เชิงชู้สาวที่นำไปสู่การขอเงินในเหตุฉุกเฉิน หรือว่าเหตุการณ์ที่สร้างขึ้นมาบางครั้งก็เป็นโอกาสทางธุรกิจจอมปลอมด้วยนะครับ สแกมเมอร์นะครับ ยังหาโอกาสที่จะพุ่งเป้าไปที่คนซึมเศร้าในช่วงหน้าหนาวครับ ช่วงหน้าหนาวแล้วก็ช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์นั้นเป็นหนึ่งในโอกาสของเหล่าสแกมเมอร์ในมุมมองของประธานฝ่ายความปลอดภัยของ Social Proof นะครับ ที่บอกว่าเราเห็นการทะลักล้นของเหล่าสแกมเมอร์ที่ลวงเหยื่อที่กำลังเหงาในช่วงฤดูหนาว เป้าหมายของพวกเขาคือการใช้กลวิธีสร้างความเชื่อมั่นอย่างรวดเร็ว และหาทางดูดเงินหรือข้อมูลส่วนตัวเพื่อเข้าถึงแหล่งเงินของเหยื่อ ดังนั้นนะครับจึงเตือนว่าความหวาดระแวงแบบสุภาพชนจะช่วยได้ด้วยการหาทางให้พวกเขายืนยันตัวตนจริงๆให้ได้ มาดูสถิติกันคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
เมื่อปีที่แล้วนะครับแม่ตานั้นทางบริษัทบอกว่าลบบัญชีกว่า สี่แสน บัญชีในแอฟริกาตะวันตก
อืม
ซึ่งใช้ก่อ romance scam ก็คือหลอกให้รักหลอกให้หลงแล้วก็ลวงเงินนะครับ ที่เหล่านี้เนี่ยปลอมตัวเป็นทหารหรือว่านักธุรกิจในออสเตรเลีย อังกฤษ ยุโรป แล้วก็สหรัฐ เพื่อลวงเงินเหยื่อที่หลงเชื่อ และตอนนี้บริษัทแม่ตานั้นก็เตรียมทดสอบระบบจดจำใบหน้าเพื่อตรวจสอบผู้ที่แอบอ้างตัวตนเป็นบุคคลอื่นแล้วครับคุณผู้ชม
ครับในเรื่องหน้าหนาวนี่สำหรับผู้ชมชาวไทยนะฮะในซีกโลกตะวันตกพื้นที่ที่หน้าหนาวเนี่ยมีช่วงเวลากลางวันที่ยาวนานแล้วก็แดดน้อยเนี่ยก็เป็นเรื่องราวเป็นช่วงเงื่อนไขที่ทำให้คนมีอาการซึมเศร้าได้เยอะเหมือนกันนะครับไม่น่าเชื่อว่าจะกลายเป็นกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของสแกมเมอร์เหมือนกันครับ
ครับ ครับก็เป็นความเสี่ยงของกลุ่มเปราะบางในช่วงนี้นะครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการหลอกก็คือ
ครับ
ผีครับ
ครับเรื่องราวนี้ผมพาดหัวไว้ว่าตรวจพบอนุภาคผีนะครับแต่ว่าไม่ใช่เรื่องสยองขวัญใดทั้งสิ้นครับเป็นความเคลื่อนไหวในโลกวิทยาศาสตร์นะครับเมื่อมีผลการศึกษาของนักวิทยาศาสตร์เมื่อวันพุธตรวจพบนิวตริโนนะครับที่เป็นอนุภาคมูลฐานที่ตรวจจับยากที่มนุษย์นั้นยังคงพากันไขปริศนาที่รายล้อมตัวมันอยู่ครับ
ครับ
นิวตริโนนั้นคืออนุภาคมูลฐานที่มีแหล่งกำเนิดจากหลายแหล่งครับคุณรัตพล เช่นปฏิกิริยาคอสมิกบนจักรวาลนะครับ หรือว่าดวงอาทิตย์ รวมถึงการสลายของกัมมันตรังสีบนพื้นโลก ไปจนถึงปฏิกิริยานิวเคลียร์โดยมนุษย์ด้วยนะครับ และด้วยความที่เจ้านิวตริโนเนี่ยมีมวลน้อยแล้วก็เคลื่อนที่เกือบจะเร็วเท่าแสง แล้วก็มีประจุไฟฟ้าเป็นกลางด้วยเนี่ยทำให้มันสามารถวิ่งทะลุสสารต่างๆได้ดีนะครับ โดยที่ไม่ทำปฏิสัมพันธ์กับสิ่งที่ทะลุผ่านไป ร่างกายมนุษย์เนี่ยสำนักข่าว เอ พี ก็รายงานว่าถูกนิวตริโนเป็นหลักล้านล้านหน่วยวิ่งผ่านตัวโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ ตอนนี้ผมก็น่าจะมีสิ่งนี้วิ่งทะลุตัวผมอยู่เหมือนกัน และด้วยความเล็กจิ๋วแล้วก็ตรวจจับยากเช่นนี้เนี่ยครับทำให้มันมีชื่อเล่นเรียกขานว่าอนุภาคผีนะครับ ก็คือไม่ใช่เรื่องสยองขวัญใดๆทั้งสิ้นเลย ส่วนเรื่องหลักที่อยู่ในข่าววันนี้นะครับ ก็คือการศึกษาของนักวิทยาศาสตร์ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เราเข้าใจเจ้าตัวมวลขนาดจิ๋วนี้มากขึ้นเรื่อยๆครับและหนึ่งในวิธีการศึกษาก็คือการตรวจจับนิวตริโนด้วยมวลสารหลายชนิดนะครับที่สามารถทำปฏิกิริยากับมันได้ ภาพใหญ่เนี่ยเขาเรียกกันว่าเครื่องตรวจจับนิวตริโนหรือว่า neutrino detector ครับ และเมื่อสองปีที่แล้วนี่เองครับนิวตริโนได้เคลื่อนผ่าน แล้วก็มีปฏิกิริยากับเครื่องตรวจจับที่ใต้ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับทำให้นักวิจัยเนี่ยมาตรวจสอบย้อนหลังแล้วก็ตรวจวัดพลังงานจนสามารถทำออกมาเป็นผลการศึกษาได้ในวันพุธที่ผ่านมาในวารสารวิชาการเนเจอร์ครับ ในเรื่องนี้อาร์ตไฮโบรที่เป็นหนึ่งในผู้ทำชิ้นงานวิจัยนี้จากสถาบันวิจัยด้านฟิสิกส์อนุภาคย่อยของอะตอมหรือว่านิเคฟจากประเทศเนเธอร์แลนด์นั้นระบุว่าการศึกษานี้คือส่วนหนึ่งของความพยายามที่จะเข้าใจกระบวนการทางพลังงานที่สูงที่สุดของจักรวาลครับ โดยการตรวจพบครั้งนี้เกิดขึ้นที่จุดสังเกตการใต้ทะเลลึกที่ยังอยู่ระหว่างแผนการก่อสร้างโดยอุปกรณ์ตรวจจับนี้นั้นนอกจากพื้นที่เมดิเตอร์เรเนียนแล้วเนี่ยก็ยังวางในหลายๆจุดของโลกนะครับแต่มักจะจัดวางอยู่ในจุดที่ลึกลงไปใต้ทะเลหรือว่าใต้แผ่นน้ำแข็งหรือว่าใต้ดินที่ลึกมากๆเพื่อป้องกันไม่ให้ตรวจจับกัมมันตรังสีจากพื้นผิวโลกนะครับจนกระทั่งมาตรวจเจอเจ้านิวตริโนในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนดังกล่าวครับ โดยสำนักข่าว เอ พี ระบุว่าการพบนิวตริโนอย่างรวดเร็วในครั้งนี้นั้นอาจหมายความว่า มีนิวตริโนให้ตรวจจับมากกว่าที่นักวิทยาศาสตร์นั้นเคยคาดกันไว้ครับ แต่กระนั้นนะครับในความเห็นของแมรี่บิชัยที่เป็นนักฟิสิกส์จากสถาบันวิจัยแห่งชาติบรูคเฮเวน ที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยนี้เลยนะครับยังมองว่าเร็วเกินไปที่จะตอบได้ว่านิวตริโนที่ตรวจจับได้ใต้ทะเลนั้นมีที่มาจากที่ใดกันแน่แล้วก็ต้องนำผลการสังเกตการจากเครื่องตรวจจับอื่นๆในโลกนะฮะมาร่วมศึกษาข้อมูลกันต่อไปเพื่อที่จะหาคำตอบนี้นะครับ ทางด้านเดนเวอร์เวททิงตันที่เป็นนักฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยซิราคิวส์ที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยข้างต้นเช่นกันครับ มองว่าการค้นพบนี้ถือว่าเป็นสัญญาณว่าเรามาถูกทางและเป็นลางบอกใบ้ว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์ครับ
อืม เรื่องโลกวิทยาศาสตร์นี่น่าสนใจมากสิ่งที่เรามองไม่เห็นนี่มีเยอะแยะมากมาย แล้วก็นักวิทยาศาสตร์นี่เอาจริงเอาจังมากกับการตรวจจับนิวตริโน ถ้าดูเครื่องที่เราโชว์บน live stream ของเราเนี่ย คือค่อนข้างใหญ่อลังการเลยนะ
ใช่ครับ
เอามาตรวจจับวัตถุที่ตาเนี่ยมองไม่เห็นแน่ๆ คือเล็กมากๆนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่วันนี้คุณยมยุทธเอามาฝากจากโลกวิทยาศาสตร์ แล้วก็สิ่งที่เรียกว่าอนุภาคผีแต่จริงๆไม่ใช่เรื่องจิตวิญญาณอย่างไรนะครับ เป็นเพียงอนุภาคที่มันเล็กมากๆนะครับเอาละครับสุดท้ายนะครับเป็นโอ้โหใหญ่เลยทีเดียวอยู่ในทะเลด้วย
เรื่องใหญ่เลยใช่ไหมครับ
คือนิวตริโนเนี่ยเขาพบในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะบอกเล็กมาก
ครับ
อันนี้เกิดขึ้นที่นอกชายฝั่งประเทศชิลีคุณผู้ชม แล้วก็กับสิ่งที่ใหญ่มหึมามากๆนั่นก็คือวาฬหลังค่อมนะครับ
ครับ
แล้วก็มีภาพด้วยนะชวนมาดูกันนะครับว่าวาฬหลังค่อมตัวนี้เนี่ยใหญ่ขนาดไหนนะครับ เรื่องราวก็คืออย่างนี้ วาฬหลังค่อมนะครับ ตัวหนึ่งงับนักพายเรือคายักเข้าปากนะครับ ก่อนที่จะคายออกมาเหตุการณ์นี้เกิดนอกชายฝั่งชิเลียนพาตาโกเนียประเทศชิลีนะครับ โดยเหตุการณ์นี้ถูกบันทึกไว้ในคลิปวิดีโอด้วยนะครับ เพราะว่าผู้เห็นเหตุการณ์ก็คือพ่อของคนที่ถูกเจ้าปลาตัวนี้งับเข้าไป
อื้อฮือ
วาฬตัวนี้งับเข้าไปนะครับ แล้วก็คลิปดังกล่าวเนี่ยกลายเป็นคลิปไวรัลบนอินเทอร์เน็ตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ นักพายเรือที่ชื่อเอเดรียนซิเมกาสแล้วก็เดลที่เป็นพ่อเนี่ยพายเรือคายักในบริเวณบาเฮียเอลอิลิกาอิลิกานะครับ ใกล้กับประภาคารอิซิโดรแห่งช่องแคบมาเจลแลนนะครับ ขณะพายเรืออยู่นะครับวาฬหลังค่อมตัวหนึ่งเนี่ยโผล่ขึ้นมาจากน้ำแล้วก็อ้าปากขึ้นนะทำให้เอเดรียนแล้วก็เรือคายักสีเหลืองของเขานั้นพลุบเข้าไปในปาก
อื้อฮือ
แต่ว่าเป็นเวลาสั้นๆนะครับ จากนั้นก็คายคนแล้วก็เรือออกมานะครับ เดลซึ่งอยู่ในเรืออีกลำหนึ่งก็คือคุณพ่อเนี่ยบันทึกภาพวิดีโอเอาไว้ครับ แล้วก็บอกให้เอเดรียนลูกชายเนี่ยรักษาอาการสงบไว้เมื่อวาฬคายเขาออกมานะครับ เอเดรียนบอกกับสำนักข่าว เอ พี ครับว่าผมคิดว่าผมตายไปแล้วซะอีกนะครับ คิดว่ามันกลืนกินผมเข้าไปแล้ว เขายอมรับว่าเป็นเหตุการณ์ที่สยองมากๆ แล้วก็กลัวว่าวาฬนั้นจะหันไปทำร้ายคุณเดล ก็คือคุณพ่อของเขานะครับ แต่ในที่สุดครับทั้งคู่นั้นก็กลับมาสู่ชายฝั่งอย่างปลอดภัยนะครับ มาทราบกันถึง location นี้กันนิดนึงครับ ช่องแคบมาเจลแลนนั้นอยู่ห่างจากเมืองหลวงของชิลีกรุงซานติเอโกมาทางใต้ราวๆ สามพัน กิโลเมตร อย่างที่ทราบนะครับประเทศชิลีเนี่ยเป็นประเทศที่ยาวนะครับ
ครับ
ห่างลงมาทางใต้ สามพัน กิโลเมตร และเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของเขตชิเลียนพาตาโกเนียนะครับ ความเย็นของน้ำในบริเวณดังกล่าวเป็นสิ่งที่ท้าทายนักผจญภัยที่ต้องการข้ามช่องแคบนี้ให้ได้นะครับ แม้ว่าจะเป็นฤดูร้อนในซีกโลกใต้นะตอนนี้เป็นฤดูหนาวในซีกโลกเหนือ แต่ว่าทางซีกโลกใต้อย่างชิลีเนี่ยเป็นฤดูร้อน แต่ว่าอุณหภูมิในภูมิภาคนี้นะอาจจะดิ่งถึง สี่ องศาเซลเซียส นั่นคือหน้าร้อนนะ แล้วน้อยครั้งมากๆที่จะไต่ไปสู่ระดับ ยี่สิบ องศาเซลเซียสครับ เหตุการณ์วาฬทำร้ายมนุษย์เกิดขึ้นน้อยครั้งมากในทะเลของชิลีนะครับ ในทางกลับกันคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
จำนวนวาฬที่ตายจากการชนกับเรือบรรทุกสินค้ามีเพิ่มมากขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
อืม
แล้วก็พบว่ามีวาฬเกยตื้นบ่อยครั้งในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาถือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่านะครับ
ครับถ้าดูวิดีโอเนี่ยจะพบว่าวาฬเนี่ยกลืนคนเข้าไปเป็นเวลาเพียงสั้นๆเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าอืมสำหรับคนที่อยู่ในเหตุการณ์นี้น่าจะยาวนานชั่วกัปชั่วกัลป์เหมือนกันนะครับ
ครับ คือวูบไปเลยแหละนะฮะแล้วก็คุณพ่อก็มีสตินะ
วูบเลย
บอกให้ลูกว่า ยังคงสงบไว้นะ เดี๋ยวเพราะว่ายังคงกังวลอยู่ว่าสัตว์ตัวนี้เนี่ยจะทำร้ายหรือไม่นะครับ ครับ นั่นก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันนะครับ ในรายการสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยวันนี้นะครับ สุดสัปดาห์นี้นะครับ หลังจากที่ฉลองวันวาเลนไทน์ไปแล้ว ทุกคนทำอะไรกันบ้าง เขียนมาเล่าให้ฟังในคอมเมนต์ของรายการกันครับ ครับ และเราต้องลาไปก่อนนะครับ ผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับและที่จบไปเป็นรายการจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทย รายงานสดส่งตรงจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารจากทั่วโลกได้ในทุกที่ทุกเวลาที่เว็บไซต์ voa thai ดอท คอม รวมถึงทุกช่องทางในโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube Twitter และ Instagram เริ่มต้นวันด้วยการอัปเดตข่าวสารจากทั่วโลกผ่านราย